สวัสดีค่ะ โดยพื้นฐานของภาษาจีนนะคะ เราจะต้องมาเรียนพินอินกันก่อนค่ะ เราถึงจะอ่านภาษาจีนได้ พินอินนะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะ สระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ค่ะ สื่อวันนี้ที่จะเอามานำเสนอนะคะ ก็คือวงล้อหรรษาค่ะ วงล้อหรรษานะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะ 23 ตัว สระ 34 ตัวค่ะ สระเดี่ยว 6 ตัว สระผสม 28 ตัวค่ะ แล้วก็ตรงกลางสีเขียวๆของมันนะคะ ก็คือเสียงพยางค์เฉพาะค่ะ มีทั้งหมด 16 ตัว ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ วิธีใช้ของเจ้าวงล้อหรรษาค่ะ หมุนหัวลูกศรสีแดงๆเนี่ยค่ะ ไปตรงพยัญชนะที่เราต้องการกับสระที่เราต้องการค่ะ แล้วเราก็ให้เรียนหรือว่าเพื่อนของเรานะคะ สะกดผสมพยางค์ผสมพยัญชนะสระออกเสียงตามที่เรากำหนด
花。
จือ